อยู่
นู่น
เดี๋ยวจะรอก่อน
กินหมด
ไปรออยู่แล้วเหรอ ไวแท้ว่ะ
พี่ไม่รู้เดินไวมาก
เฮ้ยไวไวไวไปรออยู่ร้านตัวเอง
เดี๋ยวเดินกลับมาเดินกลับมา
อย่าตกใจแม่ค้าอยู่ร้านตัวเอง
อย่าวู่วามอย่าวู่วาม
อย่าวู่วาม เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินกลับมาครับเดี๋ยวเดินกลับมา
อย่าวู่วามเดี๋ยวเหยื่อรู้หมด
อย่าวู่วาม เดี๋ยวมา น้ำส้มชนกันแล้ว โอ้นี่
น้ำผึ้งมะนาวเจาะเจาะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ครับผม
ไปเร็วๆไปร้านข้าวขาหมูก่อนข้าวขาหมู
เดี๋ยวคนบอกพี่กายพี่กาย
ไหนล่ะแม่ค้าข้าวขาหมูอยู่ไหน
ไปนี่
ป้าจะเทหม้ออยู่แล้วเห็นไหม ตั้งหม้อใหม่
เรามา
เฮ้ยมันไวมากเลยอ่ะ
มาแล้ว
เขายกกลับขึ้นมาใหม่
ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
กลัวไม่ทันใช่ไหม
กลัวไม่ทัน
เออไวมากเลย เนี่ยแหละข้าวขาหมูกตัญญู
นี่เหรอ
ยอดกตัญญู
ใช่
วันนี้ที่มาที่ไปของชื่อไหม
มีสิ เขาเป็นแม่ค้าที่กตัญญู เพราะตั้งแต่เขามาขายที่โรงงานเราในคอมเมนต์มีแต่คำชม ว่าพี่ยาร้านข้าวขาหมูนิสัยดีมากพี่ยาข้าวขาหมูอร่อยมากคือมีคำชมทุกวันจนได้พี่ยาถ้ามีโลกก็ให้โลกเข้าไปแล้ว เหมือนมาสร้างชื่อเสียงให้กับตลาดเรา หนูมันมาขายที่นี่นานยัง เดือนหนึ่ง
อะไรก็เก่งรอ3-4 ปีออกเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็มาถูกร้านใช่ไหมฮะ
ก็ตลาดนี้มันเพิ่งเปิด
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ร้านนี้เปล่าที่ขายขาหมูเขาเก็บไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
ร้านนี้นะ
ไม่ร้านนี้แหละชัวร์
ชอบ story
ชัวร์
ดี
ก็ดูรูปเขาสินั่น
นะ ไอ้นี่นะ
ไม่
ขายที่นี่มานานที่สุด
เดือนหนึ่ง
หนึ่ง
น่ารักน่ารัก
อันนี้
ไม่เขาเพิ่งมาเปิด
รวย
แต่ถามว่าเดือนหนึ่งเขาได้กำไรเท่าไหร่ถามที่ไร
อันนี้รวยกี่ล้านเนี่ย
100 ล้าน
ที่เรา
100 ล้านไปเลย
ขายดีไหมพี่มาที่เนี่ย มากเลยเหรอ มากแบบมากแบบ เราเคยขายที่อื่นมาก่อน
อะไรครับ
ขายที่ไหนครับ อยุธยาตอนนั้นขายเท่าไหร่
เอาน้ำมากินอันนี้แค่กิน
ขายได้วันเท่าไหร่อะไรเมื่อกี้ไปไหน
โอ้ย กระดาษทิชชู่ก็ไม่มีเช็ดหน้าเลยว่ะ
70 กล่องมาที่นี่กี่กล่อง วันละเป็นพันกล่อง จาก70เป็นพันกล่องเอ๊ะใครขายอะไรตรงเนี้ย
อันนี้ใครขาย
มีใครขาย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ ขอ stop ก่อน
พอสต็อป
หยุดตรงนี้เลย
คือตรงนี้เนี่ยของขาว380
เฮ้ย
จริงจริง
ทั้งขาเนี่ยนะ ป้าปกติเวลาเราไปกินข้าวขาหมูไอ้กล่องหนึ่งก็ประมาณ200-300แล้ว ใช่ไหมไอ้กล่องหนึ่งเวลาเขาหั่นให้เราอะ
ใช่
หมูหรือหมาเนี่ย ฮะ
ซื้อไปกินซื้อไปกินหรือซื้อไปหนุนนอนเนี่ย
เปลี่ยนเลย
ให้เขากินหน่อยดิเขาจะได้รู้ว่าเป็นหมูหรือเป็นหมา
ขอดูปริมาณ 20
ไม่เพราะขับมา
ให้เขาชิมหน่อย
ไม่มีหมาแถวนี้ก็สงสัยว่า
ไม่มี
ขอดูปริมาณ 20 ที่ขายปกติ
หมาแถวนี้เขาไม่เลี้ยง
พี่จ๊ะ
เอาจริงๆนะไม่เอาแบบ
ใช่ใช่
ไม่เอาแบบถ่ายทำอ่ะ
ไม่เอานะเอาแบบจริงๆนะ
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดปริมาณมันไม่สัมพันธ์กับของจริงเนี่ย
เดี๋ยวมันเสียชื่อเสียงนะ
เดี๋ยวเวลาลูกค้าคนอื่น
เราจะโดนด่า
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาว่าเอาจริงๆเอาแบบที่เราเคยขายอ่ะ
เข้ามา
20
20อ่ะ
ถ้า20ประมาณนี้
ประมาณนี้เลยจริงๆพี่ยาเคยมาซื้อแล้วแอบมาซื้อ
20
ก็20อ่ะ ปกติขาหมูเดี๋ยวนี้จานเท่าไหร่
ขนาดเอาเงินก็45
50 60แต่นี้20
บางร้าน60นะ
แต่นี่ไม่ได้ตีเป็นแบนใช่ไหม แต่ว่าถ้าซื้อเป็นขาคือ
ถ้าเป็นขาคือ380อะ เมื่อกี้พี่อันบอกว่า ไม่รู้ว่ามันกินว่ามันหมู
ใหญ่แบบ
ใหญ่มาก
แล้วใครขายอยู่ข้างๆครับ มะม่วง มาพามากิน
มะม่วงลูกละ10 บาท
นี่เขาขายได้วันละพัน
เขาขายดีจริง เวลาวันนี้เนี่ยแถวนี้ยาวเลยนะ
พันกล่องนี่20,000นะทำไม่เล่นไป
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้กินนะต้องต่อคิวนะ
ไม่20,000นี่คือแบบ20,000นี่คือ
ใช่แต่ว่าเขาขายเป็นขาด้วยไง
นึกออกไหมแล้วขายนู่นเป็นนี่มากกว่านั้นอีกนะตีง่ายๆกลมๆ30,000ประมาณ6 9ปีเดือนละล้าน
คือเราขายถูกแต่เราขายดีได้จำนวนไงพอได้จำนวนแล้วมันได้กำไรเยอะไง
ก็ร้านหนึ่งก็อาจจะมันไม่ กำไรขึ้นเยอะ
มันกินไม่ได้เลยอันนี้ไม่
ออกมาแล้วเฮ้ยไปกิน
แต่ว่ามันไม่ได้
เด็กขายให้แล้ว
เมื่อกี้ไม่อยู่
ไม่ได้
ดูไหมเมื่อกี้ดูไหม กี้ดูอยู่ไหม
เรา ไอ้นี่พูดตรงไม่ใช่ขาหมูอร่อยที่สุดที่ผมเคย ไม่บอกตรง
จ้ะแต่ถามว่า20 บาทราคา20 บาท
นั่นแหละถึงจะบอกไงด้วยราคากับปริมาณนะ
มันก็เลยอร่อยใช่ไหม
ด้วยราคา
บางทีเราไม่จำเป็นต้องทำอาหารที่แบบให้มันอร่อยจนแบบขั้นโรงแรม
เข้าใจ
แต่พอเมื่อคนมาช้อนเข้าปากแล้ว20 บาทมันทำให้อร่อยเฉย
พอใจอ่ะ
อร่อยเฉย
จริงไม่
จริงไหม
ผมมาเคยซื้อ ข้าวมา ข้าวขาหมูเนี่ยกล่องละ60 บาท
ก็ประมาณนี้แหละ
ได้ประมาณเท่านี้แหละ
ก็รสชาติแบบนี้แหละ
โน
มันหวานหวาน
ใช่ไหม แต่พอมัน20 บาทมันก็คืออร่อยเฉย
ไม่แต่วันนี้อร่อยกว่านู้น
ใช่ อร่อยจริง
อ้าว
น้ำดีใช่ ชิมใหม่ชิมใหม่ ใช่
ต้องราดน้ำ
อืม
มันเป็นหวานอ่ะ
อืม
ขาหมูหวานน้ำ
สำหรับคนชอบบางคนชอบแบบนี้เนาะ
ไม่กินได้ ถ้าซื้อไปกินไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
ใช่
นี่
โอเคนะ
จะอร่อย ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ใช
ไม่แค่ขาย20
่
บาทให้มันไม่ขาดทุนนะ ก็เก่งแล้ว
แต่ถามว่าถ้าเราขาย40 50เนี่ยพอกินแล้วไม่ไปแล้วทีหลังไม่ไปแล้ว
เออ
แต่ถ้าพอกิน20อุ๊ยต้องไปว่ะ ประมาณเนี้ย
ไม่ แถวเนี้ยพวกผมถ่ายทำบ่อย สมมติผมมาซื้อเนี่ย20 บาท20 บาทไปกล่อง
ข้างใน
ได้เลย
เราต้องกลับมากินอีก
อืม
เขาไม่มาหรอกเขาไม่มาหรอก
มากินได้อร่อย
ต้องมา20ที่อร่อยต้องมาแต่ถ้า40ไม่มาหรอก มันตอบโจทย์ได้ไง ถามว่าคนอื่นทำได้ไหมไม่ได้
ไม่เอาจริงๆมาก ของอ่ะจะถูกขนาดไหนอ่ะ
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่กิน
ถ้ากินไม่ลงมันก็ไม่กินหรอก
แต่นี่มันอร่อยและถูก
มันอร่อยด้วย แค่นั้นแหละ
แต่ถามว่าอร่อยเวอร์ไหมไม่เวอร์
ถูกต้องถ้าอร่อยเวอร์บางทีแบบต้นทุนมันอาจจะไม่ได้ด้วย มันต้องใส่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด่
ใช
อร่อยครับ
บาท
เยี่ยม
อร่อย
ขายแบบนี้ต่อไปนะครับ
เอาเด็ดไหมเด็ด
ด้วยปริมาณมันสัมพันธ์กันรสชาติทุกอย่าง
ถือว่า
เด็ด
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 พี่ทำได้ใน20 บาท
สุดยอด
ถือว่าเด็ดเฮ้ยถ่ายที่
เด็ด เด็ด
มันไม่ได้ feel เนี้ยสามคนที่มายืนว่ามันเด็ดน่ะมันไม่ได้นะเอาใหม่
เอาใหม่โอ้
ขาหมู
ยอดกตัญญู
ยอดกตัญญูถือว่า
เด็ด
เออ
โอ้มันต้องโอ้ด้วย
มันต้องเออด้วย
ดูเด็กมองแบบเฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ
โอ้หิวอ่ะ
ใจพี่นะ
ไก่ย่าง แก้ว
ไก่ย่างไก่ย่าง เฮ้ย
ย่าไปแล้วเหลือแต่พ่อแม่
อันนี้ 70เฮ้ยถูกมากเลย ไม่ปกติเรา เวลาเราไปซื้อตัวเล็กๆมัน3 เข่ง
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวทีเดียว
อันเนี้ย
น่ากลัวน่าอร่อย
มันใหญ่มาก
มันไม่น่ากลัวมันอร่อย
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้
ตัวละ35หนูมาวางนี่หนูมาวางนี่ หนูมาวางเลยเนี่ยตัวละ35
นี่ว่ามันเนื้อเละๆเปล่า
ไม่เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนนี่ที่ขายเป็นหมอนอ่ะ
ใหญ่มากหมอน
หมอนปลาทูอ่ะ อันนี้ที่เป็นรับมาหรือเป็นยังไงครับ
พวงกุญแจอ่ะ
ไอ้เอามานึ่งเองจ้ะ
ก็คือรับมาแล้วก็มานึ่งเอง
จ้าไม่เค็มมากนะ
ไม่เค็มมาก ไม่แล้วทำไมมันถึงถูกกว่าเพื่อนได้เยอะ
อนุชิมได้นะอนุมันสุกแล้ว
ขายเยอะจ้ะ
กินได้เหรอกินได้สุกแล้ว
ขายเยอะพี่ก็ยาไม่ให้ขายแพงค่ะ
กินได้ จริงจริงพี่ยาเอาเดี๋ยวพี่ยาชิมให้ดูคนแรก
พี่ยาพี่ยาได้ยินเขาเปล่า
เพราะว่าอะไร
เขาบอกทำไมขายได้ราคาเนี้ยพี่ยาไม่ให้ขายแพงอะ
เนี่ยคนนี้นี่พูดอย่างนั้นได้ยังไง ไม่ได้
ไม่ เขาบอกว่าเขาขายได้เยอะ
ไม่อาศัยขายเยอะขายไม่แพง
เออ
นี่วันแรกเขาเดินมาเขาบอกว่าพี่ยา ขอขายปลาทูได้ไหม
หันไปไหนหันไปไหนหันไปไหน
ไม่ได้เขาบอกว่าพี่ยาแฟนเขานะขอขายปลาทูได้ไหม
เออ
พี่ยาถามว่าขายเก่งเท่าไหร่50
เออ
พี่ยามาขายเลยขายปลาทูที่โรงงานพี่ยาได้ไหมพี่ยาก็ถามว่าขายเท่าไหร่เขาบอก50พี่ยามาเลย
เออ เหรอ
พี่ยาบอกกินได้เลย
ดูมันนึ่งแล้ว
กินได้
กินได้เลยเหรอ
ดูนึ่ง
กินได้เลยจ้ะแล้วนึ่งสุกแล้ว
มันไม่เค็ม
กินได้เลย
มันไม่เค็ม อร่อย
ล่าสุดเป็นแมวไปแล้ว
นี่ถ้าทอดน่าอร่อยนะ
มันไม่เค็ม
เออมันไม่เค็ม ไม่มันเค็มแต่มันไม่ได้เค็ม
ใช่ใช่ไม่เค็มมาก
อย่างนั้น
ได้ไหมได้ไหม
ถ้าทอดนี่ อร่อยมาก
ได้ไหมได้ไหม
พี่เอาสองเข่ง
เอาไปใส่ถุงเลย